จีนเตรียมบุกไต้หวันใช่
Could China be preparing for an invasion on Taiwan?
หรือไม่มีการเคลื่อนไหวครั้งใหม่ที่ทำให้เกิดความกังวล โดยจีนเริ่มเกณฑ์ทหารแล้ว โดยบางภูมิภาคเน้นการสรรหากำลังพลจากพื้นที่ชนบท NTD ได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาให้ข้อมูลว่า นักศึกษาในมหาวิทยาลัยปักกิ่งถูกบังคับให้ลงทะเบียนกับหน่วยงานเพื่อเป็นทหาร เราได้ดัดเสียงของเขาเพื่อความปลอดภัย
河北农村的。
คนที่มาจากพื้นที่ชนบทในมณฑลเหอเป่ยถูกบังคับให้ลงทะเบียนเพื่อเป็นทหาร แต่นักศึกษาที่เกิดในเมืองไม่จำเป็นต้องเป็น เรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ในเขตทางตอนเหนือของมณฑลเฮหลงเจียง เจ้าหน้าที่ได้ออกประกาศ โดยให้คำมั่นว่าจะเกณฑ์ทหารจากพื้นที่ชนบทให้ได้มากที่สุด ในประกาศยังระบุด้วยว่า เจ้าหน้าที่จะพิจารณาจำนวนคนในพื้นที่ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเข้าเป็นทหาร และจะเรียกคนในพื้นที่ที่ทำงานชั่วคราวในภูมิภาคอื่นมาลงทะเบียนด้วย เจ้าหน้าที่ในมณฑลเหอเป่ยก็กำลังผลักดันให้เกณฑ์ทหารเพิ่มเช่นกัน
我问过一些年。
ผมถามคนอายุน้อยบางคน ส่วนใหญ่บอกว่าพวกเขากลัวว่าจะเกิดสงครามระหว่างจีนกับไต้หวัน และหลายๆ คนก็ไม่เต็มใจที่จะไปเช่นกัน
หลี่กล่าวว่าสามีเพื่อนร่วมงานเขาออกจากกองทัพแล้ว แต่ถูกบังคับให้กลับเข้ากองทัพอีกครั้ง
我感觉这是要。
ผมรู้สึกว่าทางการกำลังเตรียมทำสงคราม
农村农民。
ประชากรจีนส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ชนบท เนื่องจากภูมิภาคเหล่านั้นไม่ได้เป็นศูนย์กลางของอำนาจทางการเมืองหรือวัฒนธรรม เมื่อเกิดสงครามขึ้น แม้ว่าทหารจากชนบทจะประสบความสูญเสียอย่างหนัก มันก็จะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบทางการเมืองและเศรษฐกิจครั้งใหญ่ อย่างที่ควรจะเป็นถ้าสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับคนที่เกิดในเมือง และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนเพิ่มการเกณฑ์ทหารจากพื้นที่ชนบทเป็น2 เท่า
ความตึงเครียดกำลังทวีความรุนแรงขึ้นในช่องแคบไต้หวัน หลายคนจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าปักกิ่งจะรุกรานไต้หวันหรือไม่ พรรคคอมมิวนิสต์จีนมองว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน แม้ว่าจะไม่เคยปกครองไต้หวันก็ตาม เมื่อ2 เดือนที่แล้ว ผู้นำของจีนสีจิ้นผิงอธิบายว่า การนำไต้หวันมาอยู่ภายใต้การควบคุมจีนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเป็นครั้งแรกที่สถานีโทรทัศน์ทางการของจีนนำเสนอการแสดงของทหารประจำการในงานกาล่าปีใหม่ พวกเขาร้องเพลงเกี่ยวกับความทะเยอทะยานที่จะชนะการสู้รบ การแสดงยังรวมถึงฉากทหารยกพลขึ้นบกที่ชายหาด และจัดแสดงอาวุธใหม่ๆ ยิ่งไปกว่านั้น งบด้านกลาโหมของจีนเพิ่มขึ้นมากกว่า5% ในปีที่แล้ว เป็น 7.2 ล้านล้านบาท ประเทศคอมมิวนิสต์แห่งนี้เพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมเป็นเวลา 29 ปีติดต่อกันแล้ว